กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติกับผมนายมานะศิริพิทยาวัฒน์รองเลขาธิการปปส.ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในการปฏิบัติงานปราบปรามยาเสพติดประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการรายงานผลการใช้อำนาจ ในการตรวจค้นเคหสถานตรวจค้นบุคคลจับกุมผู้กระทำความผิดยึดหรืออายัด ยาเสพติดและทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด รวมไปถึงการสอบสวนตัวผู้ต้องหาและมีหนังสือสอบถามถึง บุคคล หรือ เรียกบุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำ ขออนุญาตนำเรียนต่อที่ประชุมวุฒิสภาแห่งนี้โดยมีวาระโดยมีระเบียบ สาระสำคัญสี่ประการสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ผลการปฏิบัติงานประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเจ้าพนักงานปปส.ทั่วประเทศสังกัดหน่วยงานต่างๆในระดับกรม และกองบัญชาการจำนวน สิบเจ็ด หน่วยงาน หน่วยงาน รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ นาย มีผลการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสาม คดี มีจำนวนของกลางที่สำคัญเช่นยาบ้า สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเม็ด ไอซ์ หกพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัม เฮโรอีน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม โคเคน ยี่สิบห้า กิโลกรัม และกัญชาแห้ง สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม สำนักงานปปส.มีการเชื่อมโยงระบบข้อมูลการจับกุมผู้กระทำความผิด ยาเสพติดกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้สามารถติดตามผลการดำเนินการและผลการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวยาเสพติดของเจ้าพนักงานปปส.ในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานอื่นๆอาทิเช่น กรมการปกครองและกรมศุลกากรเป็นต้น ในการดำเนินการมีการขยายผลไปสู่การยึดทรัพย์สิน ตามประมวลกฎหมาย ยาเสพติดได้มูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเศษ และนำไปสู่การดำเนินคดีข้อหาสมคบสนับสนุนช่วยเหลือตาม มาตรการในการปราบปรามผู้ทำความผิดเกี่ยวยาเสพติดจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการยกเลิก